เราเดินไปไปก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเรามุ่งมั่นพวกเราสู้ตาย สู้
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
เสรีภาพจอมปลอมหน่อย
ครบ4 ปีการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และ 4 เดือนเหตุการณ์ 19 พฤษภาคม 2553 ด้วยเป็นที่ปรากฏโดยแน่ชัดว่า หลังจากคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ทำการรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 2549 จนถึงปัจจุบัน ได้ก่อให้เกิดความเสื่อมถอยในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ได้เคยปรากฏมาแล้วในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติขจร และพลเอกสุจินดาคราประยูร ในสภาพการปัจจุบันฝ่ายผู้มีอำนาจพยายามเอาชนะศัตรูทางการเมืองด้วยวิธีการหลากหลายรูปแบบและนับวันมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยประชาชนส่วนใหญ่เคลือบแคลงสงสัยต่ออนาคตประเทศไทยกันอย่างกว้างขวาง มีการบังคับใช้กฎหมายที่จงใจกระทำ ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว ดังจะเห็นชัดจากการจับกุมนักโทษการเมือง การแทรกแซงสื่อ การดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองโจมตีฝ่ายตรงข้ามของตนอยู่บ่อยครั้ง แม้ในหลายภาคส่วนของสังคมจะได้พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อการสลายการชุมนุมในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 53 อันเป็นเหตุให้ประชาชนเสียชีวิตตามตัวเลขล่าสุดคือ 92 ชีวิต แต่ก็ยังคงไม่มีท่าทีว่าจะมีการออกมาแสดงความรับผิดชอบจากฝ่ายรัฐบาลผู้ใช้กองกำลังทหารสลายการชุมนุมแต่อย่างใด กลุ่มประชาคมธรรมศาสตร์คัดค้านอำนาจนอกระบบและกลุ่มประชาคมจุฬาเพื่อประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยนิสิตนักศึกษาผู้ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยเสรีภาพในการพูด และเคารพในสิทธิมนุษยชน จึงมีความจำเป็นต้องใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยจัดพิธีรำลึก เหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และเหตุการณ์ 19 พฤษภาคม 2553 เพื่อให้สังคมได้ตระหนักถึงระบอบประชาธิปไตยที่กำลังเสื่อมถอย และรำลึกถึงประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่ผ่านมา
เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยังแกร่งเสื้อแดงคือประชาธิปไตย เจ็บจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะคนครับ ไม่ใช่ควายไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้อย่าสนตะพายความคิดกัน
เสื้อแดง ก็รักประชาธิปไตย เสื้อแดง เราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง รักคนเสื้อแดง เสื้อแดง รักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง แดงแดงแดง แดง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 รักคนเสื้อแดง